สุขสันต์วันเกิดนะคะท่านประธาน
Happy Birthday นะคะท่านประธาน
มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะท่านประธาน
ร่ำรวยเงินทองนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาในงานวันเกิดฉัน
ขอโทษทีค่ะท่านประธานที่มาสาย
แต่งตัวอะไรมา ไม่รู้กาลเทศะ
ว้ายไม่มีเงินซื้อชุดหรือไงยะ
ไม่ให้เกียรติท่านประธานเลย
นี่ใส่ชุดแม่บ้านมาหรือยะ
ไม่รู้จักอ่านไลน์กลุ่มเลยหรือไง
ดีละที่ใส่ชุดนี้มา เห็นไหมว่าโต๊ะเนี้ยยังไม่มีอาหาร โน่น ไปค่ะ ไปเสิร์ฟชุดเนี้ยเหมาะกับเธอ
เธอจะให้ฉันไปเสิร์ฟเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร หน้าที่เนี้ยมันเหมาะกับชุดบ้านๆแบบเธอนั่นแหละ
ก็ได้
ยี่กระเป๋าของเธอเอาไปไกลๆเลย สกปรก
ที่ที่เหมาะสำหรับกระเป๋าเธออะนู่น ที่ที่โสโครกหลังบ้าน
เดี๋ยวฉันมา
แกเงินเดือนฉันต้องขึ้นแน่เลย ฉันน่ะสั่งสอนมันต่อหน้าประธานสะใจ
อย่างเงี้ยต้องโดนไล่ออกชัวร์
สมควรแล้วแหละ
เชื่อเหอะท่านประธานไปขนาดนั้นนะไปจัดการมันแน่นอน
ไม่รอดแน่
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
แอนนี่เขาแต่งตัวเหมือนกับพวกเธอแล้ว คราวนี้เขาจะนั่งร่วมโต๊ะกับพวกเธอได้หรือยัง คราวนี้ฉันแต่งตัวไม่เหมือนกับพวกเธอแล้ว เธอจะไล่ฉันเหมือนกับที่พวกเธอไล่แอนนี่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่กล้าค่ะ
จำไว้นะ อย่าตัดสินคนที่การแต่งกาย เพราะว่าการแต่งกายไม่ได้วัดคุณค่าของความเป็นคน